ก่อนจะเข้าไปดูคลิปการทำอาหารนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องของผมด้วยนะครับ เมนูวันนี้จะมาทำข้าวโพดอ่อนผัดแครอท เดี๋ยวมาดูกันครับเปิดแก๊สให้ร้อน ก่อนแล้วก็ใส่น้ำเปล่า อย่างที่ผมบอกนะครับ เมนูผมจะไม่ใช้น้ำมัน ไม่ใช้ผงชูรสแล้วก็ไม่ใช้น้ำตาลนะครับ รอให้น้ำเดือดสักครู่หนึ่ง พอน้ำเดือดแล้วผมก็จะโขลกวันนี้จะใช้พริกขี้หนูครับเขียวกับแดง แล้วก็กระเทียมโขลกพอหยาบ รอให้มันหอมก่อน พอหอมแล้วผมก็จะใส่อกไก่หั่นพอคำนะครับผัดให้มันสุกก่อน ถ้าคนไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกนะครับ ผมชอบทานเผ็ดเนาะผมทำทาน ทุกวัน พอไก่เริ่มสุกผมก็จะใส่ข้าวโพดอ่อน หั่นเป็นแว่นๆนะครับ แล้วก็ใส่แครอทลงไปด้วย เพิ่มสีสัน ใส่ซอสหอยนางรมลงไป แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวครับ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปครับ เห็ดหอมสด พอสุกหมดแล้วผมก็จะใส่พริกชี้ฟ้าสีเขียวหั่นเป็นแว่นๆเอาลงไปผัด นี่ โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเช่นเคยนะครับ You are what you eat นะครับผมทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดี มีรูปร่างที่ดีนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ